มามานั่งลงแล้วกินผลไม้กัน ฉันไปซื้อผลไม้พวกนี้มาจากเรือนกระจกในสวนผลไม้เพื่อให้พวกแกได้ลองกินกัน อร่อยจัง หวานมากเลยล่ะ ช้าก่อน ง่ำง่ำง่ำหยุดเดี๋ยวนี้นะ อ้าวท่านเชิญ อ้าวท่านเป็นคนเชิญพวกฉันกินเองนะ จริงด้วยเพิ่งกินไปนิดเดียวเองอยู่ๆก็สั่งให้หยุด อันนี้มันกินยาก เฮ้ยสับปะรดน่ะเขาไม่ได้กินกันอย่างนั้น ทุกคนหยุดกินเดี๋ยวนี้ อยากจะกินผลไม้ของฉันต้องตอบคำถามเสียก่อนพวกแกนี่มันเป็นพวกเอาแต่กินอยู่ได้ แกนี่มันยุ่งยากจริงๆเลย ผลไม้ที่ฉันเอาให้พวกแกกินในวันนี้ล้วนแต่ผลไม้แท้ทั้งนั้นเลยนะ แล้วมีใครรู้บ้างว่าผลไม้ แล้วมีใครรู้บ้างว่าผลไม้แท้น่ะแบ่งออกเป็นกี่ประเภท ฉันรู้ ผลไม้แบ่งออกเป็นสามประเภท นั่นก็คือผผลเดียว ผลกลุ่ม และผลรวม ผลเดียวเกิดจากดอกเดียวที่มีเกสรตัวเมียหนึ่งอันซึ่งหมายความว่าดอกหนึ่งดอกจะให้ผลหนึ่งผล เช่นองุ่น ส่วนผลกลุ่มเกิดจากดอกเดียวที่ข้างในมีเกสรตัวเมียหลายอันโดยแต่ละตัวจะให้ผลหนึ่งผลแล้วอยู่ในรวมบนฐานดอกเดียวกัน เช่น สตรอเบอรี่ ส่วนผลรวมนั้นเกิดจากดอกช่อที่เจริญเติบโตรวมกันแน่นอน แล้วให้ผลเพียงหนึ่งผล เช่น มัลเบอร์รี่ไง เจ้า เจ้าไปเรียนรู้มาจากไหนกัน เฮ้อ แค่มีมือถือจะค้นหาอะไรก็สะดวก ฮ่อ เห็นวิธีวิธีเรียนด้วยการลิ้มรสของอร่อยล้มเหลวเสียแล้ว เสียหายหนักหนาครั้งต่อไปคงต้องหาวิธีสอนแบบที่ไม่ต้องจ่ายสตางค์ดีกว่า